ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาดู อะโวคาโดไร้เมล็ดต้นแม่พันธุ์นะครับ ที่กำลังติดลูกนะครับ เดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเป็นรูปทรงนะครับยาวออกอาจจะช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าการติดผลของอะโวคาโดไร้เมล็ดนี้ก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะรูปทรงยาวเหมือนลูกแตงกวานะครับ ก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนรูปทรงนะครับ พันธุ์นี้ก็จับลูกง่ายนะครับติดลูกง่ายนะครับ ดอกก็ไม่ค่อยหลุดร่วงนะครับ เหมาะสมกับอากาศร้อนนะครับ เป็นต้นภาคอีสานหรือพื้นราบนะครับ ที่ใครสนใจจะปลูกนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์จริงนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับ ดอกกำลังบานมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ ก็มีผึ้งมีแมลงมาผสมเกสรนะครับ ลูกนี้ก็กำลังเปลี่ยนรูปร่าง จะยาวขึ้นนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับการ เจริญเติบโตนะครับ ช่อนี้ก็ติดหลายลูกนะครับ ก็คงจะเหลือลูกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นี่ก็กำลังติดลูกเล็กเช่นกันนะครับ ลูกโตนะครับ พันธุ์นี้ถ้าเขาสมบูรณ์แล้วก็ออกดอกนะครับ ออกดอกเยอะนะครับ การจับลูกก็ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับเราดูแลว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ในการจับลูกนะครับตั้งสวนก็ ให้8 24 24นะครับ ในการสะสมอาหารออกดอกนะครับ เมื่อ ดอกผสมเกสรแล้วก็จะปรับมาเป็น 13 13 21 นะครับ เพื่อให้ลูกเล็กในโตนะครับ ถ้าเราให้แต่8 24 24นะดอกก็จะร่วงเร็วนะครับ ปุ๋ยทางใบก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ 7-10 วันครั้งหรือ 15 วันครั้งนะครับ เพื่อเสริมมันขั้วผลให้แข็งแรงนะครับ ถ้ามี โดโลไมต์หรือยิปซัมก็ใส่นะครับ เพื่อจะเสริม ธาตุรองแคลเซียมทางดินกำมะถันนะครับ ที่อะโวคาโดต้องการนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สายพันธุ์นี้ก็ทักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อะโวคาโดภาคอีสานนะครับ ปลูกได้นะครับ เพียงแต่เราใส่ใจสักเล็กน้อยนะครับ แต่ที่ภาคอีสานก็คือลมแรงนะครับเราก็คงเอาอะไรมาบังลมไว้นะครับ ถ้าลมแรงมากก็จะ ดอกจะร่วง เยอะนะครับนะเราจะให้ผลผลิตน้อยนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาได้นะครับ 0898719155 นะครับ ไร่ประณิตานะครับ ผมปักหมุดมาแล้วนะครับ พิมพ์ไร่ประณิตานะครับ ก็ขึ้นเลยในเพจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ